สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้ค่ะมาพบกับผู้จัดการฝ่ายขายคุณแอนอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะแอนจะพาคุณลูกค้ามาพบกับการรีวิวนะคะ ในส่วนของตัว Mitsubishi Triton หัวเดี่ยวของเรานะคะ ซึ่งรุ่นนี้เป็น 4x4 4 wheel นะคะ เป็นเกียร์ธรรมดาค่ะ และสำหรับรุ่นนี้นะคะ เรามีทั้งเกียร์ธรรมดาแล้วก็เกียร์ออโต้ให้กับคุณลูกค้าเลยนะคะ สนนราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 699,000 บาทค่ะ มีทั้งหมดให้เลือกทั้งหมดเลยนะคะ ลูกค้าค่ะ4สีค่ะ ซึ่งเราเพิ่มเติมขึ้นมานะคะ ซึ่งปกติเราจะมีเพียง 2 สีค่ะ แต่ตอนนี้เราเพิ่มให้เป็น 4 สีแล้วนะคะ ให้คุณลูกค้าเลือกสรรสีที่ถูกใจได้เลยค่ะ และเรามีเป็นโปรโมชั่นพิเศษให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ นั่นโปรโมชั่นประจำเดือนนี้นะคะ ก็คือใช้เงินดาวน์เพียง 39,900 บาทเท่านั้นเองนะคะ คุณลูกค้าค่ะพร้อมกับค่างวดซอฟต์ๆเบาๆกันเลยนะคะ และเรายังมีเป็นในส่วนของดอกเบี้ยพิเศษให้คุณลูกค้าด้วยนะคะ ยังไม่หมดนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่เป็นลูกค้าเก่าค่ะ หรือว่าเป็นราชการ หรือสำหรับรุ่นนี้นะคะจะได้เป็นสิทธิพิเศษสำหรับเกษตรกรด้วยนะคะ รับส่วนลดเพิ่มไปเลยค่ะความเร็วนะคะ ในส่วนของตัวเทอร์โบแปรผันอินเตอร์คูลเลอร์ให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ และที่สำคัญไปกว่านั้นค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะสนนราคาอยู่ที่ 699,000 บาทนะคะ เป็นในส่วนของตัวเกียร์ธรรมดาค่ะ 6 สปีดนะคะ แล้วก็ยังมีในส่วนของตัวเกียร์ออโต้ค่ะ ราคานะคะอยู่ที่ 749,000 บาทนะคะ ซึ่งมีให้คุณลูกค้าเลือกทั้งหมด 4 สีด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นสีขาวค่ะ สีบรอนซ์เงิน สีบรอนซ์เทานะคะ แล้วก็สีดำค่ะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อของเขานะคะ จะเป็นแบบ Easy Select 4 Wheel Drive นะคะ มาด้วยในส่วนของตัว Diff Lock เฟืองท้ายนะคะ แล้วก็ยังมีในส่วนของตัว Active Limited Slip ให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ ยังในส่วนของตัวช่วงล่างลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะออกแบบใหม่หมดจดเลยค่ะ หัวจรดปลายเลยค่ะ ช่วงล่างนะคะจะเป็นแบบ Mega Frame ค่ะ ซึ่งออกแบบแล้วก็ดีไซน์มาใหม่นะคะทำให้ชัสซีนะคะ มีขนาดใหญ่แข็งแรงและก็แกร่งกว่าเดิมค่ะ มีน้ำหนักเบานะคะทำให้เราสามารถที่จะบรรทุกขนของได้เลยนะคะสำหรับส่วนของตัวท้ายของเขานะคะ ในส่วนของตัวกระบะเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะ เขาก็จะมีขนาดใหญ่ขึ้นนะคะ สามารถที่จะวางตะกร้าเกษตรกรนะคะ ตะกร้าเกษตรเนี่ยค่ะได้ทั้งหมดนะคะจุกๆเลยค่ะ13 ตะกร้ากันเลยทีเดียวนะคะ เราลองดูแล้วค่ะ รับประกันเลยนะคะว่าในการวิ่งหนึ่งเที่ยวนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาสำหรับคุณลูกค้าแน่นอนค่ะ ในส่วนของตัวไฟหน้านะคะสำหรับรุ่นนี้จะเป็นแบบ Multi Reflector Halogen นะคะ แล้วก็ยังไม่หมดนะคะ เขายังมาในส่วนของตัวกระจังหน้าสีดำนะคะ ซึ่งออกแบบให้มันดูดุดันมากยิ่งขึ้น พร้อมกับในส่วนของตัวโลโก้ Mitsubishi ให้เรียบร้อยเลยนะคะ แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ด้านหลังของเขานะคะ ก็จะมีในส่วนของตัวตะขอนะคะ ที่จะเกี่ยวให้เราสามารถที่จะเกี่ยวเชือกเกี่ยวอะไรได้ด้วยนะคะ ก็คือมีให้เป็นเสร็จนะคะ แล้วในส่วนตัวนี้แอนก็มีในส่วนของตัวกระบะ liner ที่เป็นของแท้ของ Mitsubishi ให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะ ถ้าเทียบกับความสูงนะคะ ของตัวรถนะคะ บอกเลยค่ะว่ามีความสูงนะคะ แล้วก็ สะดวกสบายมากเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้บอกเลยค่ะว่าแบบแน่นหนึบมากค่ะ ไม่ได้ สำหรับตัวนี้นะคะด้านท้ายของเขานะคะ นอกจากช่วงล่างจะเป็นแบบ mega frame แบบใหม่แล้วนะคะ ก็ยังมีในส่วนของการเปิดปิดที่ใช้งานง่ายด้วยนะคะ แล้วก็มีตะขอให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นไฟท้ายขนาดใหญ่นะคะ มันสามารถเปิดได้สะดวกสบายมากเลยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ก็คือสามารถที่จะเปิดแล้วก็ลูกค้าสามารถที่จะ ยกของขนของได้เลยนะคะ เพราะว่าในส่วนของตัวท้ายรถของเขานะคะ จะค่อนข้างที่จะมีขนาดใหญ่แล้วก็สูงขึ้นนะคะ ในส่วนของตัวกระบะก็จะสูงขึ้นทำให้เราสามารถที่จะบรรทุกแล้วก็ขนของได้เยอะมากยิ่งขึ้นนะคะ ต่อรอบต่อเที่ยวทำให้ลูกค้าเพิ่มกำไรมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ และในส่วนของตัวออปชันภายในนะคะ บอกเลยค่ะว่าสำหรับรุ่นนี้นะคะทำมาดีมากเลยค่ะ สำหรับตอนเดียวคันนี้นะคะ บอกเลยค่ะว่านอกจากพวงมาลัยเขาจะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ ที่มีในส่วนของตัวระบบควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยแล้วนะคะ คุณลูกค้าค่ะ เขายังมีในส่วนของตัวหน้าจอมาให้ด้วยนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะจะเป็นหน้าจอนะคะ ที่มีในส่วนของระบบ touch screen นะคะ สามารถเชื่อมต่อ iPod iPhone Bluetooth ได้เลยนะคะ ไม่น้อยหน้ารุ่นอื่นๆแน่นอนค่ะคุณลูกค้าค่ะ และสำหรับตัวนี้นะคะ การที่จะตัวเกียร์เขานะคะ จะค่อนข้างกระทัดรัดตัวนี้จะเป็นแบบเกียร์ 6 speed แล้วนะคะ คุณลูกค้าค่ะ ก็คือถ้าเกิดว่าในส่วนของเกียร์ถอยนะคะ มันก็จะมีวงแหวนอยู่ตรงนี้นะคะ ดึงขึ้นค่ะ แล้วก็ผลักไปที่เกียร์1เลยนะคะ ก็จะ ถอยหลังได้เลยค่ะ แล้วก็มีในส่วนของการใช้งานง่าย ๆนะคะของ Super Select นะคะ 4 Wheel Drive นะคะ ซึ่งตัวนี้เป็นในส่วนของเกียร์4x4 ขับเคลื่อน4ล้อนะคะ ใช้งานง่ายสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ ห้องโดยสารนะคะบอกเลยค่ะว่าสำหรับห้องโดยสารเนี่ยกว้างขวางมากแล้วเบาะเนี่ยนะคะ ในรุ่นเดิมๆเลยค่ะ จะไม่สามารถปรับได้นะคะ แต่สำหรับรุ่นนี้นะคะ สามารถที่จะปรับถอยหน้าถอยหลังได้ แล้วก็ปรับพนักพิงให้เอนได้ด้วยนะคะ เพื่อการขับขี่และก็การนั่งได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ ยังไม่หมดนะคะ ในส่วนของตัวออปชันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการใช้งานนะคะ การวางของหรืออะไรเงี้ย มันใหญ่แล้วก็ดูแบบกว้างขวางนั่งสบายด้วยค่ะ มันไม่ใช่แค่ในส่วนของการบรรทุกนะคะ การใช้งานค่ะ ในส่วนของผู้ขับขี่แล้วก็ผู้โดยสารนะคะ ก็จะสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ แล้วเบาะของเขานะคะก็จะเป็นแบบ เบาะหนังสังเคราะห์นะคะ ซึ่งตัวนี้ค่ะจะทำให้เวลาเราไปขนของมาแล้วขึ้นรถมามีเหงื่ออย่างเงี้ยนะคะ ก็จะไม่ทำให้เบาะของเรามันเหม็นด้วยนะคะ และสำหรับคุณลูกค้าที่มีความกังวลนะคะว่า แล้วเราขับรถตลอดอย่างเงี้ยเรามีที่ชาร์จแบตไหมเราบอกเลยนะคะว่าสำหรับรถคันนี้นะคะ เรามีทั้ง Type A นะคะ แล้วก็ตัวเสียบ USB ให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ นอกจากเราจะเดินทางนะคะ ที่เราจะมีเพลงฟังตลอดเวลาเพราะเราเชื่อมต่อกับโทรศัพท์เลยนะคะ เราไม่ต้องละสายตาออกจากหน้าจอเราเลยนะคะ ไม่ต้องละสายตาออกจากข้างหน้าเราเลยอะค่ะ เราสามารถที่จะขับขี่ได้ปกติเลยแล้วเราสามารถที่จะรับสายวางสายโทรเข้าโทรออก แล้วก็สามารถที่จะเปลี่ยนเพลงได้เลยจากตัวก้านพวงมาลัยของเราที่เป็นมัลติฟังก์ชันให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ เพราะว่าหน้าจอของเรานะคะ เชื่อมต่อกับอุปกรณ์ของเราค่ะทำให้สะดวกสบายตลอดการเดินทางแน่นอนนะคะ และสำหรับคุณลูกค้านะคะที่สนใจนะคะ อยากจะทำเป็นตัวดัมนะคะ หรือว่าอยากจะมีการดัดแปลงนะคะ ใส่ตู้ค่ะ ใส่คอกนะคะ ตัวนี้สามารถทำได้แน่นอนค่ะสำหรับนะคะสำหรับการรีวิวในส่วนของ Mitsubishi Staria 4x4 เกียร์ธรรมดารุ่นนี้นะคะ พร้อมสนนราคาสวยๆเริ่มต้นที่ 699,000 บาท และโปรโมชั่นดาวน์ 39,900 บาทเท่านั้นเองค่ะคุณลูกค้าค่ะ นอกจากจะได้แคมเปญดีๆนะคะ ราคารถที่โดนใจนะคะ มาโดยออปชันและฟังก์ชันที่จะหนักจัดเต็มนะคะ เหมาะสำหรับการบรรทุกการลุยเลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะ สนุกขับมันและประหยัดน้ำมันด้วยค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่สนใจนะคะ สามารถที่จะโทรหาแอนได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 081 ค่ะ 8764968 นะคะผู้จัดการฝ่ายขายคุณแอนดูแลเองเลยนะคะ คิดถึงรถคิดถึงมิตซูอุบลค่ะให้มิตซูอุบลเป็นคำตอบที่ใช่สำหรับคุณนะคะ แล้วเราเจอกันในคลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับแอนด้วยนะคะ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการทำคลิปดีๆให้คุณลูกค้าต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราพบกันในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ